บบุนะครับ บ่ได้ลองคู่โดนแล้วก็ขออนุญาตลองคู่นะครับจากสามสี่ห้าพันผลงานเพลงกันแล้วกันครับ
คิดฮอดเขาก็บอก
<laughs> ก่อนเขาเขาบอก แต่คิด
รู้สึกเป็นผู้ชนะจังไหนบ่รู้มื้อนี่
ครับผม รถ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะพี่น้องคิดฮอดหลายๆค่ะ miss you all
รจนา
จ้า
ได้ยินข่าวว่ามีผัวแล้วมาเงาะป้าบ้าใบวะติ
แม่รจนามีผัวแล้ว
มีผัวแล้ว เหตุจังไหนไอ้สังท่องคนนี้สิได้ไปอยู่เคียงข้างรจนา
เอาคือบอกจังสี่บัดนี้ก็
มางามแท้ละนางฟ้ากะบอทอ มีแฟนแล้วบ่ นอนองเพ็ญผกา
อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วอายก็บ่ว่า
เอา
ป่ามาอายก็สิเอา
ว้าวจังสีดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไปถึงสามีสิผู้ให้งอป่าบ้าใบก็ใจเดียวนะ
อายก็ถึงโลมีพร้อมสักทรัพย์สินเงินตรา
ต่อให้อายเป็นเทวดาก็สิหักผัวน้องคนเดียว
งอป่าบ้าใบยังไงจะมาสู่อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจบ่แพ้ดอกนา
อายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปล้ำได้ไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร ปากใครมันนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาวนางเสือดาวจะกัดให้ดู
คู่หรือ
ไม่คู ลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยให้ดูผู้ชายเจ้าชู้หัวงูไปเลย
รจนา
จ้า
สิมาออกแห้งกับไอ้สิมาต่อยไอ้ เป็นแตนติ
ต่อย
คือสิต่อย
โอ้ย
เอ นี่แล้วคนผู้จบผู้งามก็มีคนมาลุ่มจีบไหลเนาะ
จีบได้นะเรียนรำมาแล้ว
งอป่าบ้าใบยังไงจะมาสู่อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจบ่แพ้ดอกนา
ไอ้นกกะฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปล้ำนี่ไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร
เออ
ปากร้ายมันนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาว นางเสือดาวจะกัดให้ดู
คู่หรือ
ไม่คู ลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยให้ดูผู้ชายเจ้าชู้หัวงู ไปเลยเจ็บบ่อาย
งูกับงูลูกเสือกดอกลาบ่มีผิดบ่มีไพ่ดอก งูลูกเสือกตัวน้อยๆคุกคีอันนนเน คิคุ
หน่อยยี่ลีเตี๋ย
งูลูกเสือกหัวหน่อยอยู่ ไม่หมายถึงงูอยู่หัวนี่แหละแม่นแต่ว่างูอันอื่นกับพ่อใส่ได้อยู่
นะ
บ่หมายถึงงู เออ กระท่อมในน้อย
น้อยน้องก็สิอยู่
กินเผือกคือหนู
แต่หนูก็ยัง บ่ตาย
กินข้าวไม้คือ
เสื้อลอดว่าน้องกินได้
ลำบากยากหาย
เต็มใจได้อยู่กับพี่
เว้าอีหลีบ่นอน้องเพ็ญผกา
ขอสาบานต่อฟ้า ทุกวาจาเว้ามาจากใจ
อายก็สาบานต่อหน้าธรณียิ่งใหญ่
สาบานยังไง
จะหาดวงใจ จนตายจากกัน ครับพี่น้องฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดนกกับน้องยุกิครับเป็นเวอร์ชั่นนกพงศกรยูกิเป็นปากกาคนงาม ครับผม
อาจารย์ลงท่านวะเนาะ
ท่านท่านไอแปลกลอกเก่งอยู่นะ
ไอ้แตก
แอน คิดสั้นแปนแล้วเป๊ะอยู่แล้ว ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจจากแฟนๆนะครับพี่น้องขอบคุณนะครับทุกๆไลค์ที่คอยสนับสนุนพวกเรานะครับพี่น้องขอบคุณตั้งแต่ไลค์ครั้งที่หนึ่งจนว่าฮอดครั้งที่สี่สิบสามแล้วจะได้ไม่ลืมกันนะครับพี่น้องอย่าลืมกดลิงก์ที่ปักหมุดตรงนี้ตามเข้าไปในกลุ่มได้เลยนะครับวันนี้เรามีโชว์ใหม่ๆโชว์งามๆนะครับจากน้องๆยูกิพร้อมกับพี่ๆน้องๆทีมงานหมอลำเสียง
ค่ะ